สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year 2024 วันนี้วันที่ 1 มกราคม 2024 นะคะ บ่าย 2 ตามเวลาในเท็กซัส อเมริกา ก็ซึ่งช้ากว่าไทย 13 ชั่วโมงตอนนี้นะคะ ตอนนี้ที่เมืองไทยน่าจะวันที่ 2 มกราแล้ว แต่ว่าที่เรายัง New Year อยู่ แล้วก็วันนี้จะมาเม้าท์มอยเรื่องยาคุมกำเนิดค่ะ ตามหน้าปกคลิปเลย ก็คือจะเล่าให้ฟังว่าเราอะถือยาคุมกำเนิดมา 6 เดือนจากที่ไทยนะคะ ซึ่งปกติเราก็สามารถไปซื้อได้ที่ไทยไม่ได้มีปัญหาอะไรไปซื้อที่ร้านขายยา ก็แผงละประมาณ200 บาทไม่เกินนี้ แต่ว่าถือมาได้แค่ 6 เดือน ทีนี้พอถึงเวลาที่มันครบหมดใช้หมดแล้วเนี่ย ก็เลยไปพบแพทย์ที่นี่ไม่สามารถเดินไปซื้อที่ร้านขายยาได้ หลาย ๆ ท่านก็ทราบ แต่ว่าอันนี้เล่าให้ฟัง ก็คือต้องไปหาหมอก่อน แล้วหมอก็จะสั่ง แล้วเราก็ไปรับที่ร้านขายยา ซึ่งเราก็บอกหมอที่ต้องไปหาประจำอยู่แล้วเรื่องเบาหวานของเรานะคะว่าเออเนี่ยหมอเราใช้ยาตัวนี้จากเมืองไทยหมอเลยว่าโอเค เรามีอยู่แต่ว่าเป็น sample เดี๋ยวจะให้ไปแล้วก็เดี๋ยวจะสั่งให้ไปซื้อไปรับที่ร้านขายยา ซึ่งเราต้องจ่ายตังค์แต่ว่าหมอว่าได้ sample เรา เสร็จทีนี้ก็เลยพอตอนจะกลับอะพยาบาลก็เลยให้ sample ตัวนี้มา ก็ข้างในเนี่ยมันจะมี 2 เดือนอยู่ในนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้มันก็จะมีแบบสองกล่อง ซึ่งเราทานไปแล้วกล่องหนึ่งก็จะมี2เดือนอยู่ในนี้ยี่ห้อนี้เลย ทีนี้อ่ะก็พอไปถึงบ้านข้อความจากร้านขายยาก็มาบอกว่ายาของคุณได้แล้วแล้วก็มีราคายา ตึ้งๆๆเป็นยาเบาหวานอะไรเงี้ยซึ่งราคา 30-40 เหรียญอะไรเงี้ยก็ปกติ ทีนี้พออ่านข้อความสุดท้ายบอกว่า 594 เหรียญก็เลยตกใจมากว่าแบบ594 เหรียญต้องเป็นอียาคุมแน่ๆเลย ยาคุมอะไรแพงขนาดนี้แล้วก็อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ต้องไปร้านขายยาอยู่แล้ว ทีนี้ก็เลยไปร้านขายยา ปรากฏว่าก็เป็นยาแบบเนี้ยค่ะ อันนี้เลย 2 เดือน 594 เหรียญนะก็ตีไปกลมๆว่าประมาณ 600 เหรียญก็ตอนนี้น่าจะ 35 บาท 1 เหรียญ35 บาทอะไรเงี้ยก็อาจจะพูดง่ายๆว่าเดือนละ 10,000 บาทไอ้กล่องเนี้ยมี 2 เดือนก็คือ 20,000สรุปว่ายานี้กล่องละ 20,000 นะเธอ แล้วก็คือสรุปว่าเดือนละ 10,000 บาทต่อ 1 แผง เราก็เลยบอกว่าไม่เอาอะค่ะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะขอไปคุยกับหมอเองโทรไปคุยกับหมอเอง ก็เลยไม่ขอรับยาตัวนี้ แต่ปรากฏว่าก็ได้ sample มานะเธอ เดือนละหมื่นตกเม็ดละเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย28 เม็ดเม็ดละไม่รู้กินไปวันเท่าไหร่ ทีนี้ก็เลยส่งข้อความไปหาหมอบอกว่ายาที่สั่งมันแพงเกินไป ก็ให้เปลี่ยนอะไรประมาณนี้สักพักก็จะมีคนโทรกลับมาอะไรเงี้ยเราก็อธิบายไปว่าไปรับยาแล้วยาแพงมากเลยขอเปลี่ยนหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกโอเค หลังจากนั้นสักพักหนึ่งก็มีข้อความมาจากร้านขายยา pharmacy ปกติ บอกว่ายาของคุณได้แล้วนะ Onuma 40 เหรียญจาก 600 เหรียญเป็น 40 เหรียญโอเค เรากำลังคิดว่าเออถ้ามันเดือน1เดือน 40 เหรียญหรือว่า2เดือน40เหรียญก็โอเคอะก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจอะมันถูกลงตั้งเยอะใช่ไหมคะทีนี้พอกลับไปถึงที่ร้านขายยาปรากฏว่าได้ 3 เดือนจ้ะนี่ 3 เดือน 40 เหรียญก็ตกเดือนละประมาณ 12 เหรียญ500-600 บาท จาก 1 เดือน 10,000 เป็น 1 เดือน 500 อะไรประมาณนี้ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ว่าถ้าใครที่ไปอยู่ต่างประเทศอย่าไปเกรงใจ อย่าไปกลัว เราปฏิเสธได้ แต่ถ้าใครที่มีเงิน มีเงินเก็บเยอะ มีสามีรวยมาก ก็เชิญค่ะ ตามสบาย โอเค ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากที่รับฟัง บ๊ายบาย